ไปกันที่ศรีสะเกษกันบ้าง
ฮะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนโดยเฉพาะเด็กต่างจังหวัด
ฮะ
อย่างพวกเราเนี่ยคงได้
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
ฮะ
อย่างพวกเรานี่
ผมเกิดโตกรุงเทพครับ
โอ
กรุงเทพแต่ว่าอยู่ชานเมืองอยู่มีนบุรี
้
หนองจอก <laughs> โอเคใช่
เอ อ คงคงคงตอนเด็ก ๆ คงได้ไปดูไหมคะหนังกลางแปลง
เคยไปครับฮะ
อืม
ชอบมากดูประจำเลยนะครับหนังกลางแปลงแต่ว่าอีกหนึ่งอาชีพเสี่ยงตายนะครับขึ้นไปก็คือเขาเรียกกันว่าคอนวอยนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
คอนวอยต้องขึ้นไปทำอะไรก่อนที่จะมีการฉายหนังกลางแปลงบ้างติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
เชิญค่ะ
นี่คือการปีนป่ายขึ้นไปติดตั้งจอภาพยนตร์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหนังกลางแปลงอีกหนึ่งความบันเทิงของคนต่างจังหวัดที่นับวันจะหาได้น้อยลงทุกที แต่กว่าที่จอภาพยนตร์จะพร้อมฉายให้ผู้คนได้ชมกันคนที่รับบทหนักที่สุดคือเหล่าคนขนของหรือคอนวอยเหล่านี้เลยครับ ทันทีที่รถบรรทุกของนันทวันภาพยนตร์ที่ก่อตั้งมาเกือบ สี่สิบ ปีเข้ามาจอดในบริเวณงานเหล่าคอนวอยทั้ง เก้า คนจะรีบทำหน้าที่ช่วยกันขนอุปกรณ์ต่างๆลงมาทันที โดยเฉพาะอุปกรณ์เหล็กที่ต้องนำมาประกอบคล้ายกับนั่งร้านเริ่มจากชั้นที่หนึ่งขึ้นไปจนถึงชั้นที่เจ็ดแค่ขนลงและประกอบก็กินเวลาไปเกือบ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้กล้าลองกล้าลุยขออาสาเป็นคอนวอยหนึ่งวันงานปีนป่ายนี่ถนัดเลยนะครับทุกคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองเพราะงานคอนวอยคนขนของยิ่งร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันมากเท่าไหร่งานจะยิ่งเสร็จไวมากเท่านั้น เมื่อพวกเราช่วยกันยกอุปกรณ์ต่างๆลงจากรถจนเกือบหมดทุกชิ้นแล้วนะครับต้องไปขึ้นโครงกันต่อโดยจะแบ่งกันทำคนละชั้นใช้โครงเหล็กที่ผมช่วยส่งต่อลงจากรถนี่แหละครับเมื่อต่อเหล็กชั้นตัวเองได้แล้วจะค่อยๆยกเหล็กส่วนที่เหลือวางขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละขั้นตอนต้องทำด้วยความระมัดระวังอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกขณะเพราะเหล็กเพียงแค่ประกอบกันอยู่เท่านั้นยังไม่มีส่วนใดที่ยึดให้มั่นคงเดินเหินแต่ละก้าวเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมากนะครับ เป็นงานกลางแจ้งที่ต้องต่อสู้ทั้งจากอากาศร้อนและเหล็กที่โดนแดดนานๆจับทีมือแทบไหม้แถมยังมีอันตรายที่อาจตกจากที่สูงประมาทไม่ได้เลยนะครับ เมื่อโครงจอภาพยนตร์ติดตั้งเสร็จพร้อมตีสลิงเพิ่มความแข็งแรงเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้มีอีกหนึ่งหน้าที่เสี่ยงชีวิตทำงานอยู่ด้านบนสุดนี่เลยครับ งานหนักอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคนที่ต้องอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับความสูงดูแล้วเนี่ยเกือบจะสิบเมตรได้เลยนะครับแล้วก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปติดตั้งป้ายให้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เลยขออาสาขึ้นไปช่วยข้างบนนะครับ แข็งแรงนะครับ โอเค โอ้ พอขึ้นมาประมาณสัก หกเจ็ด เมตรได้เนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มวิวๆแล้วนะครับ แต่ว่าแข็งแรงอยู่ นี่เป็นงานที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรเลยนะครับเพราะแต่ละคนที่ยืนอยู่ไม่มีอุปกรณ์ safety ป้องกันหล่นลงไปข้างล่างใช้เท้ายืนบนเหล็กพยุงตัวเองไว้เท่านั้นแถมวันนี้ลมแรงอีกด้วยนะครับช่วยงานไปหวิวไปเล็กน้อย ผมเองปีนป่ายมาเยอะแต่กับงานนี้บอกได้เลยว่าหวาดเสียวไม่น้อยและขอลองยืนบนโครงเหล็กให้ได้เหมือนกับพี่ๆคอนวอยดูบ้างยืนได้ไม่กี่วินาทีก็ต้องขอยอมแพ้แล้วครับเคยมีคนพลาดตกลงมาได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้วจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ได้ต้องใช้เวลาฝึกปีนป่ายอยู่นานเลยนะครับ มีคนที่แบบขึ้นมาแรกๆแล้วขาสั่นบ้างไหมฮะ
มีมีครับ
มี
ครับ
ต้องฝึกนานไหมครับถึงจะเดินไปมาไปมาสะดวกได้แบบ
ก็นานครับ ถ้าคนใหม่บางทีก็ให้ยกตู้ข้างล่างครับ
ค่าแรงในการที่ทำงานแต่ละวันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
วันที่บางวันก็สี่ร้อยบางวันก็สามร้อยห้าสิบแล้วแต่งานนะครับงานลำบากไม่ลำบากครับ
อ๋อ ครับถือว่าเป็นอาชีพที่มันเหนื่อยลำบากพอสมควรเลยแล้วก็เสี่ยงด้วย
ครับ ครับ
คุ้มค่าไหมครับ
ก็คุ้มครับ
เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงเราถึงจะได้ขึงจอแต่ละคนแทบจะไม่ได้หยุดพักเลยนะครับกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนสู้ชีวิตถึงจะได้ชื่อว่าเป็นงานใช้แรงแบกหามแต่ทุกคนก็ภูมิใจและถือว่าเป็นอาชีพสุจริตครับ จอภาพยนตร์ขนาดใหญ่นี้พร้อมมอบความบันเทิงให้กับลุงป้าน้าอาแล้วนะครับ อาชีพคอนวอยคนขนของเบื้องหลังความสุขของคนดูหนังที่เฮเล้งเจ้าของนันทวันภาพยนตร์บอกว่าจะคัดแต่คนที่ตั้งใจมาทำงานเท่านั้นนะครับ
คอนวอยส่วนมากเราจะเน้นเน้นเน้นคนที่มีคุณภาพแล้วทำงานจริงๆนะทำงานจริงแล้วเอาจริงเอาจังในการทำงานด้วยเราถึงจะเอาขอให้เขามีความตั้งใจหนึ่งแล้วก็รักในด้านหนังด้วย บางคนไม่รักหนังก็อยู่สามวันก็ออกแล้ว
หนังกลางแปลงยังคงเสน่ห์แบบดั้งเดิมที่เฮเล้งบอกว่าติดต่อไปฉายได้ทุกที่แถมเป็นการช่วยให้คอนวอยมีงานทำอีกด้วยนะครับ กว่าที่หนังจะฉายจบก็ปาเข้าไปเกือบตีสี่ตีห้าเลยนะครับตอนนี้เหล่าคอนวอยเองนอนหลับพักผ่อนเก็บแรงไว้นะครับพรุ่งนี้ต้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆเอาไปฉายแล้วก็มอบความสุขให้กับคนในแต่ละจังหวัดต่อไปทั่วประเทศเลยนะครับธนาวิทย์แหวนวงถ่ายภาพแล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุยสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้นี่
แม่เจ้า
ใหญ่มาก
จอใหญ่มากๆเลยปกตินี้ไม่เห็นคือไม่ใหญ่ขนาดนี้ที่
ฮะ
อันนี้จอใหญ่แล้วก็สูงมากนะครับ
เห็นนะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าจะดูหนังกลางแปลงให้ฟินมากๆไปทำยังไงมันจะต้องปลาหมึกแห้ง
ยังไงครับ โอ
เลือก้แถวบนด้วยนะตัวใหญ่ๆ
ครับ
บดให้ละเอียดจิ้มน้ำจิ้มหวานแล้วใส่ถั่ว
อือหือพูดแล้วซะอยากจะไปดูหนังกลางแปลงเลยนะครับ
ลิสงป่นด้วย อ่า
เขาฉายถึงกี่โมงกี่ยามคะเนี่ย
ตีห้าเลยครับ โอ้
ยันเช้าเลยเหรอ
ยันเช้าเลย
กี่เรื่องคะเนี่ย
โหหลายเรื่องเลยนะครับ สามสี่เรื่องนี่ฉายยาวต่อไปเรื่อยๆ
ฮะ
ใครมีแรงดูก็ดูต่อไปเลย
อ๋อ เอาเสื่อไปนอนกันเลยนะ
ครับ
ฮะ
โอ้น่ารักมาก